ห้องนอนใหม่แก ฉันยกให้วันเกิด
วันเกิดฉันปีเนี้ย พ่อให้ของขวัญวันเกิดฉันครั้งแรกด้วย ฉันได้ห้องเก่าของพี่สาวเป็นของขวัญวันเกิด ฉันได้เจอกับพี่สาวฉันในห้องนั้นเว้ย
ต้นไม้ เห็นด้วยเหรอ
แล้วมันก็มีแต่ฉันคนเดียว ที่สามารถเห็นและก็สื่อสารกับพี่สาวฉันได้
ทำไมมานั่งตรงนี้อ่ะ หึ
แม่ไม่เห็นเหรอ
เห็นอะไรอ่ะ
พี่บอกว่าพี่จำไม่ได้ใช่ไหมว่าทำไมตอนนั้นพี่ถึงฆ่าตัวตาย หรือว่ามันอาจจะเกี่ยวกับที่พี่ต้องติดอยู่ที่นี่ งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยพี่ตามหาเอง ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คิดถึงจังเลย ยังดูเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
หยุดไหมอะ รู้จักกันเหรอ
อืม
นี่แกคุยกับใครอะ
รักแรกของผมเกิดขึ้นที่โรงเรียนนี้ครับ
มัมม้าเคยเห็นผู้หญิงที่เป็นรักแรกของพี่ทีปะ
พี่เนี่ยแหละเป็นรักแรกของที แล้วทีก็เป็นรักแรกแล้วก็รักสุดท้ายของพี่
สิบเจ็ดปีแล้วนะทานน้ำ
อยู่ๆเรื่องของทานน้ำก็วนเวียนอยู่ในหัวผมตลอดเวลา เหมือนเธอยังอยู่ข้างๆตัวผม
น้องเป็นใครอ่ะ
ผมชื่อต้นไม้ เป็นน้องชายของพี่ทานน้ำ
มึงควรจะคิดถึงทานน้ำทุกลมหายใจ มึงควรจะจำว่ามึงทำอะไรลงไป
เรื่องของพี่ทานน้ำมันแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอแม่ ทำไมต้องทำเหมือนอยากลืมพี่ทานน้ำด้วย
ถ้าเธอยังอยู่จริงๆ เราจะชดใช้ให้เธอเอง
จำฉันได้หรือเปล่า
ที
ที่เราเคยรักกัน และนับจากวันนั้น ในใจของฉันไม่เคยลืมจำฉัน
เรื่องบางอย่างที่มันผ่านมาแล้วอ่ะ มึงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะเว้ย
พอผมได้เจอต้นไม้ ผมก็รู้สึกว่าต้นไม้คือทานน้ำ
ลุงก็รู้สึกถึงทานน้ำนะ
สิ่งเดียวที่ขอ ขอแค่เธอยังไม่ลืม